เอาจะกรอบบรรยายเอออีสิยากุดเหือถือว่าคือเกคือว่านําสมควรเหือคืออาหารรํารวยนี่14สั่นรํารวยนี่14สันตั้งแต่สันทําอิจนรอดสันดาดฟ้าสังสูงสุดยดี่าสันสูงสุดอแลมื้อนี้แต่ละสันดอกเกอนี่มันดอกเกอนี่จะอาหารเอออาหารแต่ละสันแต่ละสันมัน่ มันฝลังมาสัสซะฝลังเออเดินวกดีอ่ะเอ้ย่ากะตาร์วาร์ทิลฟูวาร์ักดีอ่ะทาร์วาร์เอ่อย่าชมวิวครับสม่๊ะยืนเฮือสักกี่ก็ประมาณอ่ะ10โมงยังสุดเออประมาณนี้นี่ยจะประมาณอ่ะ11โมงที่นี่และคาดว่าอน่า2โมงจะเหมือนเดี๋เปลี่ยนเฮืออือยนเฮือยอาลำเไม แม่ติไกไกดามมนอีสั่งไหนเพราะเฮือกี้นี่เฮือสํารันทีนี่ก็เกจ๊อน้องเกจ๊อดาฟินแลนด์เลยพรฟินแลนด์กับสวีเดนนี่ก็เกิดตักยอะเด้กะจะมีไกและเฮือลํากี้อันน่ะในตรงเฮือนี่ว่าโอ้ครบสุดแล้วบางคนนี่ก็มนสิมนีมมนยดมันมาเลยมั้ยอ่ะมา คงแหมอ่าบานผักอาหารอาหารยุ้มสั่นอาหารรมหงมยาอาหารรมหันเหล้าอาหารเบียร์อหารอปปิ้งบทุกอย่างว่าซั่นซะอาหารหงนั่งอาหารกะเนียลิ้นโอ้ก็ถือว่าเกืสวเมืองคนมันคนเดียวพักพซั่นซะีมันบ่กีเกนี่ฝรั่งหน่อยมอัเดตสมนอนตารวาร์ คมจริงนี I I like. ่ก like ็มาเตละปีกเตละมอนนี่เกินนี่ก็มาโม่อมเนีอมอมนะทรัสทรสซาเยอะอนมเบงมันดอกเซีนเกินอยู่อ้มันดอกกรงเงี้ยเกินนี่ยทะเลเบ่ยงเยอะฮัลโลเกลือกัยืดดึีเกินดิีก็มาทะเลน้ำเลยดีบุตรกำลังจะบุตรทะเลแหละนี่นี่ปลาหมอนี่ทะเลกิน่ะมปีกน้อยของเกอรซื่อๆอนุรักษทะเลนี่ก็เท่ากับเกอรเกอรน้ำ เป็นทำปลาปวยงี้ว่าครบชุดว่าสันซะย็ดกลองเฮือนี่โอ้ปลาวยมอเย็ดกลองกางไปมากกูดยนกูดมินกับน้องน้องเม็กียงกระหนึ่งบดกรนตัดแต่ว่าเฮือนี่เฟอดอกไม้มาเย็ดกลองเหือนี่อมันกลองกางนี่ก็ไม่เกระนึ่กันหน่อกไม่เออไม่ึงกรไม่งกันม เออ่ยมอละละมอสี่ก็สี่มอมาก็มาราคาก็ก็แพงเฮือกีเออ่ยผมเหราคาเฮือกีราคาก้นเดียร์เวตตี้นะเอี่ยี่ประมาณอ่าก้นมอชิเซนฮาเซนแล้วก็รวมทั้งอาหารมอสังเบอร์สังมาร้อมอาหารบุฟเฟ่ต์นะบุฟเฟ่ประมาณสองโมงก็จะมามาบุฟเฟ่ต์ พลังเอ้ยเสร็จยกเปียสนุกสมัยสมอเนาะเมื่อกี้โหอย่างทะเลสุดมุกสุดมัดเออเบลือธรรมาตนมากลก็มาธรรมาตประเทศบงกีนะอารอาสอเอออารอาสอยเป็นส่วนส่วนสนมากว่าั่นซะนะดานตัวเมืองเนาะก็เหมือนยเปดอกสตัดนนีบางเือนี่มนดอกแกมทุดนี่ก ดูดอันนี้อาจเป็นสองซามโอ้ไม่ซองเมือนกรุงเทพอดเรือเงี้ยงอ่ะกระากลักเงี้ยจี่ทับเลี้ยวปอลปิกโอ้แถวมันนี่เกลือหอนว่าเรื่อเมื่อมันถึงจันในโอชานี่มันก็สิงเป็นล้อมนี่แหละนี่น่าแล้วถือว่าสมีเดีนกี้ถือว่าเป็นลักไม่หน่อซึมมาซองเลยทางซึมซองเป็นสีเขียวและการทางซึมจะส่งออกต่างประเทศอีก ที่มันกี้เกอรมาหันติกฮันบ้าอ่ะยังเพีงเนี่ยมึงยืมสั้นละจักเกอร์ละเออเพีงยังเพีงเออเอือกยาก็เอือกคนมาก็มาคนเอือกเบียก็เอือกวนรอลูาสวรรค์เมืองคนนะอ่าอมอมกี่ก็โอ้สีทะเลของเราในสีฟ้าอือโอ้เบี้ยเาสุดมุกสุดมัดเท่าเบี้ยไอสุดมุกสุดมัด À, con ăn rót làm con xoong ấy vì một con xoong này gì mọi là mua ăn con xoong đi cơ chú quỳ thì mới mua con con rồi mua mấy cú rót hả ô đây này vùng này cơ mở hơi nhẹ hơi nhẹ hơi nhẹ rồi xu bằng bằng cọc nhẹ rồi của một hướng thôi Hứa bằng khăn này có năm xung quân tè về ghi này ô của lan ô ประมาณประมาณนีนี่ประมาณสามสีเท่าอย่างเงยแหละนี่ก็แทว่าเกับประมาณพันมั้งเทเล่นี่ยก็จะอาฮิยะจาเกินนี่ก็มั้งโคอาเป็นโคอาเป็นบริอ่าเก็ดอมเสมอคือว่าปัญญากาศเนาะอมเบียอมสะอาดเสมอเบือนมาตรฐานเสมอติดอันดับเสมอเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเนน้อในของโลกสันได้ประมาณระดับระดับพื้นอีก หอยอหลองการเลยเรืเ่อยนี่นะยนะเ,เราเลียก็รถคิดเด่นของฟินแลนด์เน่แหละฟินแลนด์ฟินแลนด์แล้วก็ีเบอร์ในเพียนเหื้ามน,นุักเราไอากาศีกไกไลคนะบัวเปนแบะตกบัวคนละมอสกี้ยนซเก็ยกลองเหื้เก็ยกลองที่